MG สีน้ำเงินคราม
สายฟุตบอลต้องทีมเชลซีเชลซี
ทำไม เพราะว่า
อ้าวมันเป็นสีฟ้าๆขาวๆเนาะกันนึกได้เป็นทีมฟุตบอล
คือจังสิงโตน้ำเงินคราม
คือจังสิงโตน้ำเงินคราม จ้า
มา MG สีหายาก
แม่นแล้ว
นี่คือตั้งแต่ครั้งแรกที่รีวิวมาเพิ่งเห็นสีนี้
ค่ะนอกนั้นในเต็นท์เขามีอย่างสีแดงสีเหลืองบ่
สีฟ้า
อันนี้สีอย่างสีน้ำเงิน
เป็นสีน้ำเงิน two-tone นะคะ
จ้ะ
มีสีน้ำเงินแล้วก็ บนหลังคาจะเป็นสีขาวจ้า
เป็นสีขาว
มาวันนี้น้องนัทกับใบบัวมาทั้งทีไม่ธรรมดาแน่นอน
ไม่ธรรมดาเอามาแนะนำตัวเฮาไหวบอ
ลืมแนะนำตัวข้าคุยอยู่
ข้าแต่คุย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องหน้าสื่อมโนกาตาลีจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องใบละบัวบัวละใบจ้า
บยกนมเหรอ
บ่ได้แล้วแบนถึกแบน
บยัง
YouTube บ่เข้าใจ
ล่าสุ ด YouTube โดนแบนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
แบน เราแล้วนะคะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากเห็นท่ายกนมของน้องใบบัว
เข้า ยกนม แชทมาส่วนตัว
แชทส่วนตัว
วิดีโอคอลมากอะไรเดี๋ยวยกให้เบิ้ง
วิดีโอคอลมา อ้าวแต่กับเบาๆเนี่ยเดี๋ยวผัวนางด่าเอ้ยมีผัวบอเอาบอ
บอมี เอาอย่างมามีชีวิตมีแต่ขายรถนี่มาขาย MG มานี่
เอาบออ๋อใบบัวโสดนะคะ
จ้า
มาวันนี้มาพบกับรถรุ่นอะไรใบบัว
MG 1.5C Two-Tone เกียร์ออโต้ปี 2019 จ้า
สียังงามเลย
19 สีงามคัก
สีเจ็บๆเลย
อันนี้รถพึ่งลงมาใหม่
ลงมาใหม่จากเทเลอร์
รถพึ่งลงจากเทเลอร์เมื่อเช้า
มือเศร้าเลย จ้ะ
ให้ดูสภาพกันไปเลยตรงไหนบุบตรงไหนมีรอยเราเก็บให้ไหมพี่นัท
ใช่ เก็บให้
เก็บให้จ้าออกรถไปก็คือว่ารถงามแน่นอน
หมดเลย ถ้าเป็นไปได้นะอยากสีไทยตั้งแต่เทเลอร์สีลงแต่ก็
แมนแต่ทายบ่ท่าน
เกรงใจเขา
ทายบ่ท่านเกกาเขานำขันไปทายจ้า
มาดูกระจังหน้า กระจังหน้าตัวนี้เป็นโฉมใหม่แล้วเนาะ
จ้า
นะคะดีไซน์ตรงนี้เหมือนสไตล์รถยุโรปอะใบบัว
ยุโรปแท้ๆเลยล่ะ
ก็ยุโรปละ
แมนยุโรปแท้ๆเลยจ้ะแผ่นป้าย
คือ
นี่เหมือนธงอย่างกันนะสหรัฐอเมริกาบอกคล้ายๆเนาะ
แมน คือสภาพฟังก์ชันนี้คือเหมือนรถราคาหลักล้าน
ใช่
แต่จ่ายในราคา
หลักพันนิด
เบเบเลยอะเบเลยอะ
ๆมาดูที่ไฟกันบ้างค่ะพี่นัท
ไฟหนา
เป็นยังไง
สายยิงกว่าเกตตาปลาย
ใสคัก
ตาปลาที่ว่าใสยังไม่เท่าเจ้าเลย
ยังสู้ไฟ MG คันนี้บ่ได้เลยจ้ะไฟนี่เขารอคักเนาะ
ไฟรอ
ไฟรอแห้งเบิ่งเนี่ยก็คือว่าเขาสไตล์แบบมันดีไซเนอร์ออกมาให้เป็นมาแบบคนใส่เวลาใส่รถมันจะดูแบบดูดีเนาะ
จ้ะ อีเละ ดูไม่น่าเบื่อ
ดูบ่หนาเบื่อดูดีขี่ไปใส่เขากระแนม
ใช่ จ้ะ
จ้ะมาดูที่ล้อกันบ้างจ้ะพี่นัทล้อบ่มักแรกนี่เฮ็ดจังไดพี่นัทเปลี่ยนได้บ่
เปลี่ยนอะไรคือกาวใบบัว
มีจักลายที่ให้เปลี่ยน
มีให้เหลือสีลาย
มีอย่างแน่จ้า
T37
ฟรี
RPF1
ฟรีจ้าฟรีฟรีจ้า
CE28 RE30 ใบพัดล้อเวลโชกุนนินจาหลังใหม่
อ้าวบ่แม่นฟรีบ่
บอฟรี
<laughs> เฮาบอกซื้อๆเด้อ
ก็คือแต่ถ้าเฮาให้ฟรีอ่ะเฮากับบ่เหลือเงินเดือนแล้ว
เฮา บ่เหลือแล้วจ้ะ
เพราะว่าเฮาต้องออกให้แทน
แมนมาแค่ซีไล่ที่แถมให้กระสุดแล้วมา
บ้าบ่
กระจกของเขานะคะ มีไฟเลี้ยว
มีไฟเลี้ยวข้างให้
ให้ไปแล้วกะตีไฟเลี้ยวกันนำเด้อ
ตีไฟเลี้ยวนำบ่แม่นนึกสิเลี้ยวก็เลี้ยว
จ้ะ บ่แม่นนึกสิปาดกะปาดอย่าหาเฮ็ดเด้อสุพี่น้อง
บัดพังแล้วก็โทรหา ACC บัดนี้ซ่อมกระจกให้แน่
<laughs> จ้ะไปดูภายใน
อ่ะ โอ้โหใบบัว
เป็นยังไงพี่
เลขไม่น้อยมากนะคะเลขมาอยู่แค่ 30,000 กิโลเท่านั้นจ้ะรถปีใดเกาะ
ป๊า ดเหล็กไม่ 30,000เขาสื่อไปจอดถือจังไดนี่
รถปีใดเกาะ
รถปี19
ปี 19 อ๋อมา
โอ้โหรถเหล็กไม่30,000เองอะ
ไม่หน่อยแห้งนะคะภายในมีวิทยุให้นะคะ
คักคัก จ้ะ
ตะกล่องมาเบิ่งไกลๆโอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยผมปิวเลยเห็นไหม
ค่ะ
ระบบปรับแอร์ manual เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็พวงมาลัยอ่ะจะมีแอร์แบ็กแล้วก็ฝั่งคนนั่งมีแอร์แบ็กให้นะคะ
จ้า
กระจกปรับข้างกระจกมองข้างระบบไฟฟ้าทั้งระบบเลย
จ้าอ่ะขอเบิ้งเม็ดคันนี้นะคะ เม็ดคันนี้เป็นจังไหน
เม็ดยัง
เม็ดอาคมชัดเรียงสวยงามบ่งบอกได้ว่ารถคันนี้ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอน
โอ้ยตกใจตกใจ เอาเดี๋ยว
มาดู ในฝั่งของผู้โดยสารกันบ้างเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่เหมือนกัน มาดูเม็ดเลยไม่พูดมาก
เม็ดงาม
เม็ดงามแห้ง บอดี้รถเดิมครับ
งามกว่าเม็ดของแฟนเธอ
เว้ยว่าไป มาค่ะมาดู
เดี๋ ยว
ไปไหนไปใส่
มาดูตรงนี้ก่อน
อีหยังอ่ะอีหยังอ่ะ
แผ่นเพจของรถ
โอ้มาอยู่ฝั่งนี้บ่
คือสำคัญมากนะถ้าเกิดว่าจะออกไปไม่มีแผ่นเพจนี่อ้าวรถผี
อ้าวเรียบร้อยแล้วซื้อขายบ่ได้เด้อจ้า
บ่ได้จ้ะ
ค่ะ ไป
โหคุณภาพครับแก้ว
บางเดิมทั้งคัน
ไอ้ตรงเนี้ยเหมือนเขาเคยใส่คิ้วซุ้มล้อมานะแต่เขาแกะออกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บงานออกให้เนาะมันบ่งามเอาออกไปเลย
ค่ะ อันนี้จุด3จุดนี้คืออะไรคะพี่นัท
เซ็นเซอร์ครับผม
เซ็นเซอร์ของรถจ้ารถคันนี้มีเซ็นเซอร์หลังเด้อ
มีเซ็นเซอร์นำอ่ะตัวเดิมท้ายเดิมสังเกตได้นะ
จ้า ค่ะ
รถยังไม่ได้เก็บงานยังเอี่ยมขนาดนี้เลยอ่ะ
มา แมนมันเป็นปี19มาค่ะ เข้ามาดูข้างในบล็อกแม่แรงยังอะไรไม่มีเราใส่ให้ได้แต่ดูที่
เป็นปั๊มลมนะ
ดู
อันนี้มาเป็นปั๊มลม
ปึ๊บ นี่เห็นบ่
แต่ว่าสังเกตจากตูดได้เลยนะว่าตูดเดิมท้ายเดิมรถไม่เคยติดแก๊สมานะคะ
บ่งบอกได้เลย จ้า
สภาพไม่ขนาดนี้โอ้โห
ไม่ขนาดมา
ไม่ขนาดเลยพี่น้องจ๋า
เบิงมาเบิงมาเบิงฟังนี่เนี่ย
เอาแล้วว่าเปิดฟังผิดป่ะ
อ่ะเดี๋ยวเบิง อ่ะมันก็คือกันเนาะ มันก็คือกัน
มันก็คือกันน่ะล่ะ
เมนบอว่าสิมารีวิวหม่องเปิดฝากระโปรง
เอา
มาค่ะ ฝั่ง MG ที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ฝั่งคนนั่งเด้อใครงมหาฝั่งคนขับบ่ได้เปิดได้ศาสตร์นี่จังได้เจ้าก็หาบ่เจอ โอ้ยขี่ไปได้เบิ้งของเครื่องมันหอดกันนะหาหมองเปิดก็พออีก
เฮ้ยเดี๋ยวมันเมื่อกี้นี่ก็คือยางมาเบิ่ง
แม่นว่า <laughs> นั่น ฉันบอกแล้ว ที่เปิดฝากระโปรงอยู่ตรงนี้นะจ๊ะหมุนขึ้นจ้ามาดูเม็ดเดี๋ยวแหกเม็ดก่อน อุ้ยแน่นคักท่านผู้ชมแม็กเรียงกันสวยงามจ้าไป
สภาพเนี่ยคอยนึกว่ารถป้ายแดง
แมนจะแค่ล่างก็คือรถป้ายแดงแล้ว อันนี้รถมันเปื้อนขี้ฟงขี้ฝุ่นเนาะ
ใช่ รถแค่2 ปีนะคะ
จ้า
อุ้ยฮอน ของเครื่องฮอน
มาดูหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างจ้า
ห้องเครื่องเดินนิ่งเลยนะคะ
ค่ะ
สติกเกอร์มกคันหน้าอยู่ครบแผ่นกันความร้อนสลักโลโก้คำว่า
จ้ะ
MG
MG จ้ะ
เป็น ยี่ห้อเดียวเลย
ค่ะ มาดูที่ฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้เบรก ABS ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ ระบบเบรก ABS
ระบบความปลอดภัยคือดี
น็อตบ่มีการแกะบ่มีการไขบ่มีการถอด
จ้ะ สังเกตได้เลย
แมนจากงามแห้งคันนี้ได้ไปถือว่าคุ้ม
แม้แต่ขั้นเดียว
เหลือ
แล้วช่วงนี้
แบบนี้มีจะขั้นในเต็นท์เหลือบ่หลายแล้วเด้อเนาะ
เหลือบ่หลายแล้วช่วงนี้ทักมาเยอะมาก
เหลือบ่หลายแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นทาง
ค่ะ
Facebook YouTube TikTok
แมน
ขอดู MG3 หน่อย
ค่ะ
อุ้ยคอยละขายบวัดบ่ไหวขายบ่ทัน
ขายดีค่ะ แมนแห้งแต่สีนี้มาเป็นที่ต้องการกับคนรุ่นใหม่มาก
พูดได ใช่ บอกเลยนะว่าใครเห็นก่อนได้สิทธิ์ก่อนใช่
ได้ก่อนแมนเห็นก่อนกับฝ้าวจอง
แมน
จ้ะมา
ต่างจังหวัดก็บ่ต้องมาดอก แค่เจ้าหยิบโทรศัพท์กินกลางเขามาน้อยเดียว
ค่ะ สามีทำสัญญาฟรีถึงหน้าบ้าน
ถึงหน้าบ้านเลยนะคะมา
ค่ะ
MG3 นะคะ เปิดราคาขายอยู่ที่
329,000 บาท
ออกรถกับเราสองคนใช้เงินดาวน์เพียงแค่
0 บาท มันต้องเปลี่ยนค่ะ
คือบ่เตรียมกันแน่
0 บาท
อ๋อทำท่านี้ไม่ได้
ใช่ โดนแบนไปแล้ว
โดนแบนไปแล้วนะคะอ้าว
จ้ะ
แล้วก็มีโปรช่วยผ่อนนานกี่เดือน
0% 12 เดือน ทางเต็นท์ช่วยอีกทางเต็นท์ช่วยอีก 12 เดือน
ว่าเป็นรถเก๋ง
1ถึง 12 เดือนแรกผ่อนที่ราคา 2,900 บาทจ้า
คอยนึกว่าโปรนี้ให้แต่รถกระบะ
บอกแล้วรถเก๋งก็ได้แมนค่ะ
รถเก๋งก็ได้โอ้โห
รถเก๋งเราก็ให้เราเขาเรียกว่าอะไร support
ไม่ต้องแบ่งชนชั้นกันเลยอ่ะ
แมนจ้ะหลังจากนั้น
แล้วก็ ค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
6,400 บาทจ้า
จวดๆไปเลย
จ้า
ซ้ำนันบ่พ่อออกรถไปแล้ว แถมบัตรเติมน้ำมันไปให้อีก
1,000 บาทฟรี
จ้า แล้วก็โปรโมชั่นจาก SCC Motor ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีพรบให้
ฟรีจ้า ฟรี
ส่งรถถึงบ้าน
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายกองเครื่องถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคันรับประกันหลังการขาย
ฟรี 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 ฟรีจ้า 1 ปีเต็ม
W Smart
1 ปีเต็ม
โอ้ยแสบเขียว
แสบแก้วโห
ตะโกนค้างกันให้อย่างเดียว
มา
อ้าว
จองกับเราวันนี้มีสิทธิ์ลุ้นรับจับแจก
จ้ะ น้องใบบัว
หมอ โอเคน้องใบบัว
หยอกหยอกเอา
อันนี้ก็เคิมสิไปน้ำลูกค้าอย่างเดียวเลย
ลุ้นรับจับแจกมอเตอร์ไซค์ฟรี1 คันอ้าวฝาก
มอเตอร์ไซค์เด้อจ้ะ
FC แน่ใบบัว
ค่ะสำหรับ FC ที่ติดตามคลิปนี้ถ้าชอบการรีวิวรถของเราก็ฝากกดไลค์ด้วยแต่ถ้าใครอยากดูคลิปใหม่ๆแบบรถลงเทรลเลอร์มาอยากเห็นสภาพเลยก็ฝากกดกระดิ่งกิ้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 งไว้ด้วยจ้า
เดี๋ยวบัดหลังสิพาไปเบิ่งเทรลเลอร์
แมน
เวลาเขาไหม
แมน
จ้ะ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะจ๊ะฝากด้วยเป็นช่องทาง TikTok เนาะมี3ช่อง SCC Motor สระแก้ว SCC Motor สระแก้วภาษาอังกฤษและ SCC Motor สระแก้ว SK จ้า
จบยัง
จบแล้วไปยัง
จบแล้วบ่อ้าวจบ
จ้ะ